สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีธนูประจำครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคมไปจนถึงวันที่สิบสี่มกราคมนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านเป็นจำนวนมากหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูช่องนี้แล้วหรือว่าดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ชาวราศีธนูครับดวงของท่านในช่วงระหว่างครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาไพ่ใบแรกที่ได้นี่คือไพ่ The Devil นั่นเองนะครับผมถ้าดูภาพตามหน้าไพ่นี่น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ต้องน่ากลัวนะฮะเพราะว่านี่คือเรื่องของกิเลสตัณหานี่คือเรื่องของความอยากของมนุษย์ที่ไม่รู้จักจบสิ้นนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันนอนเนื่องหรือว่ามันอยู่ในจิตใจของมนุษย์ปุถุชนอย่างเราๆทุกคนเลยนะครับผมเหมือนกันนะฮะแต่อยู่ที่ว่าใครนั้นจะควบคุมมันได้มากกว่ากันนั่นเองนะครับหากว่าใครควบคุมมันได้น้อยมันก็จะแสดงออกอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองนะครับเกิดเรื่องราวของความอยากความโลภต่างๆค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนนั่นเองส่วนคนที่ควบคุมได้ดีนี่นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่ค่อยปรากฏมากนักนะครับผมแต่ลึกๆในจิตใจของมนุษย์ทุกคนนั้นมีสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับชาวราศีธนูครับถ้าหากว่าท่านได้ไพ่ The Devil ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้ ห้าร้อยหกสิบห้า นั้นท่านจะต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการโดนหลอกโดนโกงนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นี่นะฮะหมายความว่าคนที่เข้ามาหลอกเรานี่นะครับเขาก็จะมีการใช้วิธีแบบเอาของต่างๆนะฮะมาล่อหรือว่าเอาทรัพย์สมบัติต่างๆเอาเงินเอาทองต่างๆมาล่อใจให้ท่านนั้นคิดว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อท่านไปร่วมหุ้นร่วมทุนกับเขาแล้วท่านจะได้ท่านก็เลยจะต้องตกหลุมของเขานั่นเองนะครับและในที่สุดท่านก็อาจจะโดนหลอกนะครับเสียเงินเสียทองไปมากมายสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมากมายจริงๆนะครับผมซึ่งมนุษย์ใช้ในการหลอกล่อกันก็คือการเอาผลประโยชน์ต่างๆที่มากมายมหาศาลมาหลอกล่อนั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์นั้นนี่นะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าชาวราศีธนูจะมีความโกรธที่รุนแรงมีอารมณ์ความรู้สึกที่แบบใจร้อนอย่างนี้นั่นเองนะครับโมโหโทโสฟิวขาดได้ง่ายและนอกจากนั้นถ้าเป็นเรื่องราวของอารมณ์เซ็กความต้องการทางเพศค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับชาวราศีธนูในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นถ้าเป็นเรื่องราวของความรักก็หมายความว่าอาจจะเกิดปัญหารักซ้อนหรือว่าการคบกันแบบลับๆนะครับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้อย่างเช่นการคบกันในเชิงชู้สาวอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของธุรกิจนะฮะธุรกิจที่อาจจะถูกโฉลกกับชาวราศีธนูในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือธุรกิจเทาๆธุรกิจแบบลับๆมืดๆอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ถูกต่อกฎหมายแล้วก็ไม่ถูกต่อศีลธรรมอันดีแต่ว่าจะถูกโฉลกชาวราศีธนูนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านของการเปิดผับบาร์คาราโอเกะเปิดร้านเหล้าหรือว่าการเปิดรับหวยรับบอลอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมธุรกิจอะไรที่เป็นแบบเทาๆแบบนี้จะได้ผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะสำหรับชาวราศีธนูแต่ว่าท่านจะทำหรือไม่นั้นอยู่ที่ตัวของท่านแหละนะครับผมคราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวของการงานของชาวราศีธนูกันบ้างกันแล้วกันนะครับว่าธุรกิจของท่านด้านใดจะดีหรือว่าด้านใดจะมีปัญหานะครับอย่างเช่นไพ่ใบนี้ก็แล้วกันนะครับนี่คือไพ่แปดเหรียญนั่นเองถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุนนะครับอย่างเช่นลงทุนในตลาดหุ้นลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ลงทุนในทองลงทุนในคริปโตลงทุนในบิตคอยน์อย่างนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรก้อนยักษ์ก้อนใหญ่เลยนะครับถูกโฉลกท่านมากนะฮะและไพ่ใบนี้ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับทางด้านของเครื่องประดับนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกจิวเวลรี่เพชรพลอยหรือแม้กระทั่งพวกร้านทองหรือพวกเครื่องประดับทั้งหลายนะครับทั้งที่เป็นของจริงหรือว่าของเลียนแบบอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะฮะสำหรับไพ่ใบนี้การค้าการขายสิ่งเหล่านี้นี่นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นขายได้ปริมาณที่เยอะขึ้น และจะมีลูกค้ามากขึ้นตัวท่านเองนั้นก็จะได้ผลกำไรที่มากขึ้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมท่านที่ทำงานราชการสำหรับไพ่ใบนี้คือไพ่หกไม้เท้าทำงานราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนี่จะดีนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้รับการชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและที่สำคัญก็คืองานที่ท่านได้รับมอบหมายนั่นน่ะบางทีมันทำมานานแล้วล่ะนะครับจะประสบผลสำเร็จในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่างแน่นอนตัวท่านเองนั้นจะได้รับคำชื่นชมจากทางด้านของหัวหน้างานแล้วก็เพื่อนร่วมงานตัวท่านเองนั้นจะมีชื่อเสียงในวงงานอย่างมากเลยนะครับสำหรับท่านที่ทำงานเป็นข้าราชการหรือว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจ ส่วนท่านที่ทำงานภาคเอกชนบ้างล่ะนะครับเป็นยังไงกันบ้างอย่างไพ่ใบนี้คือไพ่เก้าไม้เท้านี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของอุปสรรคแล้วก็ที่สำคัญก็คืออุปสรรคที่ว่านี้มีทั้งอุปสรรคเรื่องงานมีทั้งอุปสรรคเรื่องคนด้วยนะครับผม อาจจะมีคนที่คอยกลั่นแกล้งตัวท่านนะครับเพื่อนร่วมงานด้วยกันนี่แหละนะฮะหรือแม้กระทั่งทางด้านของหัวหน้างานเนี่ยอาจจะมีการกลั่นแกล้งตัวท่านนั่นเองทำให้งานท่านนั้นเกิดความผิดพลาดขึ้นมาแต่ไม่เป็นไรนะครับตัวท่านก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้ด้วยเพียงแต่ว่าหากมีคนมาคอยกลั่นแกล้งอย่างนี้นะครับสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะพังคลืนลงมาได้อย่างนี้เช่นกันนะครับดังนั้นตัวท่านต้องระมัดระวังนะฮะถ้าหากว่ามันไม่ประสบผลสำเร็จตัวท่านเองอาจจะมีการเปลี่ยนงานหรือว่าอาจจะมีการโยกย้ายไปดูแผนกอื่นอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับบางท่านนั้นจะรู้สึกว่าอึดอัดใจไม่อยากจะทำงานอยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าไม่รู้จะไปไหนนะครับผมงานการต่างๆในยุคปัจจุบันมันก็ค่อนข้างที่จะหายากนั่นเองเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับในช่วงกลางๆปีนะฮะท่านจะมีทางออกนะครับแต่ว่าในช่วงของต้นปีนี่อย่าเพิ่งคิดเปลี่ยนงานนะครับถ้าหากว่าเขายังให้ทำงานอยู่ทำต่อไปก่อนนะครับในช่วงกลางปีจะมีทางออกจะมีทางไปนั่นเองนะครับชาวราศีธนู ส่วนไพ่หกดาบนี้นะครับชาวราศีธนูนั้นก็หมายความว่าท่านครอบครัวและก็คนรักของท่านนั้นมีโอกาสที่จะไปพักผ่อนนะครับไปท่องเที่ยวไปเที่ยวชมธรรมชาติจะไปทะเลหรือว่าจะไปขึ้นเขาขึ้นดอยอย่างนี้นะครับผมท่านจะมีความสุขกับครอบครัวของท่านอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่ Queen of Cup ต้องบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะว่าชาวราศีธนูนั้นน่ะเป็นคนที่มีดีทั้งด้านของการพูดนะครับการพูดการจานี่นะครับมีหลักมีเกณฑ์เป็นที่น่าเชื่อถือมากเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญก็คือทั้งหญิงและชายของชาวราศีธนูนั้นโดยมากแล้วจะเป็นคนที่พูดจริงพูดออกจากใจนะครับไม่มีการเสแสร้งแกล้งพูดอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือจุดเด่นของชาวราศีธนูเลยนะครับและก็ไพ่ใบนี้คือไพ่ Queen of Cup ก็หมายความว่าผู้หญิงชาวราศีธนูเนี่ยมีความเป็นแม่บ้านที่ดีมากๆเลยนะครับดูแลลูกดูแลแฟนดูแลสามีดูแลบ้านเรือนนะครับให้น่าอยู่น่าอาศัยผมถือว่าคนที่ได้แฟนหรือว่าได้ภรรยาที่เป็นชาวราศีธนูนี่จะโชคดีมากเลยทีเดียวนะครับเรื่องงานบ้านงานเรือนนี่ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีธนูจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือไพ่ Page of Swords นี่เองนะครับไพ่ Page of Swords นี่หมายความว่าบุตรบริวารนั้นจะสร้างปัญหาให้กับท่าน บางท่านที่มีลูกน้องมีลูกจ้างนี่นะครับ เมื่อท่านมอบหมายงานให้เขาแล้ว จะต้องตรวจสอบนะครับ จะต้องติดตามนะฮะ ไม่ใช่ว่ามอบหมายงานให้แล้วก็ไม่สนใจเลยปล่อยไปเลยอย่างนี้ ลูกน้องของท่านนี่บางทีเขาจะมีการตัดสินใจโดยพลการทำให้เกิดความผิดพลาดในเนื้องานขึ้นมานะครับ แล้วก็จะส่งผลมาที่ตัวท่านนั่นแหละจะเดือดร้อนนั่นเองนะครับ ท่านจะสังเกตได้ว่าลูกน้องของท่านคนนี้มีความขยันอดทนได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว และที่สำคัญเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกได้ดี แต่จริงๆแล้วตัวเขานี่มีอะไรสักอย่างอยู่ในตัวอยู่ในความรู้สึกของเขา เช่นเขาจะชอบแอบดูท่านหรือว่าการกระทำของคนอื่นๆที่อยู่ในที่ทำงานนี่นะครับ และนอกจากนั้นนี่บางทีคำพูดคำจาของท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะไปว่าเขาอาจจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่ไม่พอใจ จะด้วยความตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตามแต่นะครับ เขาจะเก็บความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นเอาไว้ ดังนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ว่าในช่วงของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเขาอาจจะกลั่นแกล้งท่าน หรือว่าเขาอาจจะเอาคืนท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนท่านที่มีลูกมีเต้านี่นะฮะ ลูกนั้นอาจจะหมายถึงลูกของตัวท่านเอง หรือว่าอาจจะเป็นลูกเลี้ยงก็ได้นะครับ ลูกคนนี้หรือว่าเด็กคนนี้ค่อนข้างที่จะดื้อนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่เชื่อฟังคำบอกคำสอนของพ่อแม่อย่างนี้เป็นต้น เขาอาจจะนำพาปัญหาหรือว่าเรื่องหนักใจมาให้กับท่านก็ได้นะครับ ในช่วงของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นต้องระมัดระวัง มีลูกน้องบริวารมีบุตรต่างๆ ก็ต้องดูแลเขานะครับ เพราะว่าดวงของท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหากับทางด้านของลูกน้องบริวารนั่นเองนะครับ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันบ้าง ถ้าพูดถึงการเงินของท่านนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่ายอดเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ เปิดศักราชขึ้นมานี่นะครับผมรับรองเลยนะฮะว่ารับทรัพย์อื้อซ่าจริงๆนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการลงทุน ท่านมีโชคเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ท่านที่ลงทุนในตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ ลงทุนในคริปโต ลงทุนในทอง ลงทุนในบิตคอยน์ท่านจะได้ผลกำไร เงินก้อนใหญ่เงินมหาศาลเลยนะครับผมดวงจะให้ท่านทางด้านนี้อย่างมาก หรือว่าบางท่านนี่นะครับผมที่ไปลงทุนในหุ้นไปถือหุ้นระยะยาวอยู่ ท่านก็จะได้รับการปันผลนั่นเองนะครับ ท่านก็จะได้เงินจากส่วนนี้ หรือว่าบางท่านนี่นะครับเอาเงินไปลงทุนในสหกรณ์อย่างนี้ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น เขาก็จะมีการปันผลตัวท่านนั้นก็จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ยังไม่หมดนะฮะ ชาวราศีธนูท่านยังได้ไพ่ Ace of Pentacles นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองนะครับ ชาวราศีธนูที่ชอบเสี่ยงดวงนี่นะฮะ ท่านมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ ได้เงินก้อนใหญ่มาแบบฟลุกๆ ได้เงินก้อนใหญ่มาแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลอตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหงหวยอย่างนี้นะครับท่านมีโชคใหญ่จริงๆนะฮะหรือว่าบางท่านนั้นไม่ซื้อลอตเตอรี่ไม่เล่นหวยอย่างนี้นะครับทำมาค้าขายท่านอาจจะมีลูกฟลุกนะฮะได้เงินก้อนใหญ่จากทางด้านของธุรกิจของท่านจากการค้าการขายของท่านนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้สรุปโดยรวมแล้วนี่นะครับผมชาวราศีธนูถ้าเป็นเรื่องของการเงินนั้นผมถือว่าเป็นคนที่มีโชคเฮงมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับทางด้านของโชคทางการเงินของท่านในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ถือว่าเป็นช่วงโชคลาภของชาวราศีธนูเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนในด้านของความรักบ้างล่ะนะครับคราวนี้ชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านได้ไพ่ The Devil ไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาเรื่องของการคบซ้อนขึ้นมาได้นะครับหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะคบกันแล้วก็อยู่กันเฉยๆไม่ได้บอกกล่าวใครอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้หรือว่าอาจจะเกิดเรื่องของชู้สาวขึ้นอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับไพ่ใบนี้ ส่วนคุณสุภาพสตรีนะครับต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากผู้ชายที่เข้ามาจีบท่านมารักท่านมาชอบท่านนั้นเขาอาจจะมีครอบครัวมีภรรยาอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะถูกหลอกนั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่ห้าถ้วยนั่นเองนะครับไพ่ห้าถ้วยนั้นเป็นความรักที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เช่นกันเป็นเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังนะครับคบกันอยู่ดีๆบางทีแฟนจะต้องมีการโยกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ต่างเมืองอย่างนี้เป็นต้นดีไม่ดีนะครับแฟนนั้นต้องบินกลับไปต่างประเทศอย่างนี้อยู่ห่างไกลกันมากเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะครับเรื่องของระยะทางแม้ว่าจะมีเทคโนโลยี ห้าจี แล้วในตอนนี้ในการพูดคุยกันเห็นหน้าทุกวันแต่คนเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่นะครับมันก็เป็นปัญหาได้ด้วยเหมือนกันหรือว่าบางท่านนี่อาจจะได้พบได้เจอกันแต่ว่าไม่ได้เจอกันทุกวันนั่นเองนะครับบางทีเฉพาะวันหยุดเท่านั้นถึงจะได้เจอกันอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะมาเจาะลึกหรือว่าล้วงลึกเป็นรายเดือนกันบ้างนะครับเพราะว่าการดูดวงในครั้งนี้เราดูดวงในช่วงของครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองมาไล่แต่ละเดือนไปเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเปิดศักราชขึ้นมาเดือนมกราคมโอ้โหเฮงเลยนะครับชาวราศีธนูได้ไพ่แปดเหรียญนั่นเองนะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่ดีมากๆเป็นดวงการเงินที่ใหญ่มากๆอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้ว่าไพ่ใบนี้ให้โชคกับการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้นนะฮะหรือแม้กระทั่งการลงทุนในบิตคอยน์ลงทุนในทองลงทุนในคริปโตหรือแม้กระทั่งบางท่านนี่นะครับผมไปลงทุนในที่ดินก็คือจับที่ดินเอาไว้แล้วก็มีการเก็งกำไรจะมีคนมาซื้อที่ดินของท่านนั่นเองนะครับแล้วท่านจะได้ผลกำไรอื้อซ่าจริงๆนะฮะไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยนะครับหรือบางท่านนะฮะอาจจะได้เงินปันผลจากสหกรณ์ได้เงินปันผลจากทางด้านของหุ้นก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าเปิดปีใหม่ขึ้นมาเดือนมกราคมนั้นชาวราศีธนูเฮงมากรวยจริงๆนะครับ มาที่เดือนกุมภาพันธ์บ้างนะครับชาวราศีธนูท่านได้ไพ่เก้าไม้เท้าไม่ค่อยดีนะครับสำหรับไพ่ใบนี้มีปัญหาเรื่องวงงานนะครับผมมีปัญหาเรื่องงานและที่สำคัญนะครับตัวท่านนั้นอาจจะต้องถูกเปลี่ยนแผนกนะฮะไปดูงานอื่นที่ท่านไม่คุ้นเคยที่ท่านไม่ถนัดเลยหรือบางท่านนั้นอาจจะต้องถูกให้ออกอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองบางท่านอาจจะไม่ถูกให้ออกแต่ว่าโดนบีบนะครับจากทางด้านของสังคมในที่ทำงานในออฟฟิศของท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองท่านอยากจะออกเต็มทีนะครับรู้สึกว่ามันอึดอัดมากๆเลยนะฮะคับที่อยู่ได้แต่ว่าคับใจมันอยู่ยากแต่ว่าไปไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าท่านยังไม่มีงานใหม่รองรับนั่นเองให้ใจเย็นๆนะครับผมชาวราศีธนูอดใจอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับอย่าเพิ่งออกนะฮะอดทนสักนิดหนึ่งเดือนมิถุนายนนะครับค่อยเปลี่ยนงานเพราะว่าในตอนนั้นท่านจะมีงานใหม่มีทางไปนั่นเองนะครับ มาที่เดือนมีนาคมกันบ้างนะฮะท่านได้ไพ่ Eight of Pentacles นะครับไพ่ใบนี้ถือว่าเฮงมากๆสำหรับชาวราศีธนูเลยนะครับเฮงจริงๆนะฮะไพ่ใบนี้ท่านมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนั่นเองนะครับท่านมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่นะฮะชาวราศีธนูบอกอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับส่วนท่านที่ไม่เล่นการพนันไม่ซื้อหวยไม่ซื้อลอตเตอรี่นะครับท่านที่ทำมาหากินปกติท่านก็มีโอกาสที่จะฟลุกๆนะฮะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตของท่านเลยแหมถือว่าดีมากเลยนะครับเดือนมีนาคมถัดมาที่เดือนเมษายนกันบ้างอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเดือนเมษายนนั้นให้ระมัดระวังบุตรบริวารของท่านจะสร้างปัญหาให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับท่านที่มีลูกลูกก็จะนำพาเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจมาให้นั่นเองนะครับในช่วงของเดือนเมษายนมีลูกน้องแล้วก็มีลูกๆก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับชาวราศีธนู มาที่เดือนพฤษภาคมกันบ้างนะครับไพ่ Queen of Cup ไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่าเรื่องความรักในครอบครัวเรื่องของคนในครอบครัวนั้นจะมีความสุขมากเลยทีเดียวนะครับครอบครัวของท่านนั้นจะมีความรักสมัครสมานสามัคคีมีโอกาสที่จะเลี้ยงฉลองสังสรรค์กันด้วยนะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้และมีโอกาสที่จะไปท่องเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตาของสมาชิกในครอบครัวด้วยนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคม มาที่เดือนมิถุนายนกันบ้างนะครับผมเดือนมิถุนายนนั้นถ้าเป็นเรื่องงานนี้เด่นมากเลยนะฮะชาวราศีธนูครับ ไพ่ใบนี้หมายความว่าการงานของท่านนั้นประสบผลสำเร็จอย่างที่หวังนะครับและบางท่านนั้นจะได้เปลี่ยนงานใหม่งานนี้ดีกว่าเดิมนะครับและไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าบางท่านนั้นอาจจะได้กลับไปดูธุรกิจการค้าการขายที่บ้านของตัวท่านคุณพ่อคุณแม่อาจจะเหนื่อยแล้วอยากจะพักผ่อนแล้วอายุมากแล้วอย่างนี้เป็นต้นตัวท่านจะได้ไปสานต่อทางด้านของธุรกิจของทางบ้านถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจการค้าขายที่ร่วมหุ้นร่วมทุนไม่เยอะนะครับประมาณคนสองคนสามคนอย่างนี้ธุรกิจของท่านจะมีความเจริญก้าวหน้ามีผลกำไรที่ดีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับไพ่ใบนี้และนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ท่านที่มีปัญหาเรื่องงานก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยส่งเสริมคอยชี้แนะให้เรื่องงานนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ นี่คือดวงของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ขอกราบเชิญชวนชาวราศีธนูทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมก็ได้นะครับ เพื่อให้กำลังใจกับตัวผม และผมจะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ